นี่หมู่บ้านซื่อตรงคืนวันที่สิบแปดโอเคครับ
อ่าไง
อ่า ว่าบรรยากาศ
เออเรามั่นใจว่าไม่ท่วมแต่เราป้องกันไว้ก่อน
ไม่ท่วมนะฮะที่อื่นเป็นไงก็แล้วแต่แต่เราปกป้องบ้านเราฮะ
แต่เราต้องปกป้องบ้านเรา
ถูกต้องนี่ฮะท่านประธานต้องอย่างนี้ฮะ
ใช่ไหม เรากลัวว่า โปงลางสะออนไปแสดงที่ไหนไม่ได้
นั่นไงฮะ
อ่าเป็นไงเราเป็นห่วง
วันนี้รู้สึกไงนะฮะ
วันนี้รู้สึกปลื้มใจฮะนะครับเพราะว่าถ้าน้ำไม่ท่วมก็จะไม่เจออี๊ดโปงลาง
เรื่องอะไรฮะ เจริญแล้วครับคันนี้ครับ ผมลงทุนลงท่อลงในนี้เองเลยฮะ
ลงทุนลงท่อเลย
สมัยหน้าผมว่าไม่ไม่มีใครแล้วฮะอย่างเงี้ย
สมัยหน้าเปลี่ยนเป็นอี๊ดโปงลางบ้างนะ
โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
ไม่
ถุงทรายประมาณกี่ถุงกันเนี่ย
ตอนนี้ลงไปนี่ประมาณสักห้าสิบถุง
ใหญ่ไหมฮะ
ก็
ของท่านเนี่ยใหญ่ไหมฮะ
ก็พอสมควร น้ำเออคลองรังสิตเข้ามาในหมู่บ้านซื่อตรงของเราใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ
ก็จะมาติดคันกั้นน้ำของเรา
นี่ฮะคันกั้นน้ำเพื่อนบ้านเราที่อยู่ในซอยนี้ฮะ
คันนี้
ตลอดใช่ไหมตรงไหนที่เราใช้ข้างนอกได้เราก็ใช้ข้างนอกไหนใช้ข้างในเราก็ใช้ข้างในมันถึงจะ สร้างแนวคันได้ตลอด
เจ้าหน้าที่ทาง
อ่าแค่
เรียกว่าเป็นทหารนะครับมา
ออกแนวให้หมดครับนะ
หารือกับทางประธานกรรมการหมู่บ้านนะครับ
แล้วผมจะติดต่อให้ได้เอาเอาเอา
ว่าจะเอายังไงแล้ว ตอนแรกท่าน
ว่ายังอ่าว่ายังว่าอยู่ก็
ทหารบอกว่าจะจะให้คนในหมู่บ้านออกกันคนละสามแสนนะครับ แต่ทางกรรมการบอกว่าคนละสามร้อยได้ไหม
ที่เดินเพ่นพ่านมาตั้งแต่นี่เทศบาลถึงเมื่อลูกน้องผมนะ
คนละสองร้อยบาทหรือสองร้อยคน
สองร้อยคน
โทษครับครับ
วนก็คือจุดที่จะตักดินจากข้างนอกแล้วก็ใส่ไฟ
ใช้งวง
อ่า
คือ
แมคโครมีทั้งแมคโครสั้นแมคโครคอสั้นคอยาว
คือที่ยืนแถวนี้ไม่มามาช่วยกันนะครับไปช่วยน้ำท่วมมีผลกับเขาไหมไม่มีหรอกครับมาเล่นหมากรุกมาเล่นไฮโล ที่เหนื่อยนะครับตัดตัดตัดที่เหนื่อยครับหมากรุกไม่เกี่ยวนะหมากรุกไม่เกี่ยวนะฮะ กระดานนี่เฉยหมู่บ้านเราอยู่ได้ก็ว่าพี่ๆทีมงานความสามัคคีกันนะครับร่วมแรงร่วมใจกันน้ำน้ำไม่ท่วมคงไม่ได้เจอกันนะฮะ ท่วมทุกเดือนดีกว่าครับจะได้มาเจอกันอย่างเงี้ย
เอ่อต้องยกย้ายกำลังบางส่วนไปช่วยที่ตลาดรังสิตตรงนี้ครับ
อ๋อขึ้นแล้วครับตอนนี้ตลาดรังสิตครับ ครับผมท่านมาครับ
ขอบคุณครับครับ
ท่านมีสองร้อยไหมครับ ผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมนี้ก็เกิดวีรบุรุษเกิดคนที่เรียกว่า คนได้เห็นครับสังคมหนึ่งเกิดความเดือดร้อนก็จะเกิดวีรบุรุษขึ้นมาที่นี่ก็มีเหมือนกันนะสิบกว่าวันที่ผ่านมานี่ คนคนนี้ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เขาต้องทนดื่มตั้งต้นดึกจนเดินเขาต้องนอนแถวนี้เพราะกลับบ้านไม่ได้เซแทะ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  แต่ด้วยความที่มีพลังในการ ที่จะรักษา สถานการณ์นี้เอาไว้นะครับพี่ชายของผมครับใส่หมวกนี่ครับจนฟันของเขาเนี่ยฮะร่วงฮะไม่ใช่ว่าเขาหนาวฟันออกปากไม่ใช่นะฮะฟันเขาร่วงเป็นฟันปลอมใช่ไหมครับพี่สวัสดีครับ ชื่อละลินสุราภาครับ
คุณละลินสุราภาย
กำลังกายกำลังใจครับฟันไปทำมาสี่แสนฮะ ฟันปลอมทำสี่แสนหล่นลงน้ำฮะ
หล่นไปสองหมื่นห้า
งมแทบตายครับเดือนหนึ่ง
ทำหน้าที่ก็ ถูกพ่อครับ
ผมว่าเอาไปอย่างนี้ดูดีแล้วนะพี่นะ
ว่าว่าดี
เอาฟันกูจะเอาฟันมึงเดี๋ยว ขอให้น้ำน้ำในคลองหมดเร็วๆจะได้เห็นฟันของพี่เขานะครับ
เดี๋ยวผมจะจัดครับ ขอบคุณครับ